ชีวิตคุณในตอนนี้กำลังเดินตามความคาดหวังที่คุณตั้งไว้ให้กับตัวเองอยู่หรือเปล่า ถ้าคุณนั้นคาดหวังน้อย คุณก็จะได้แค่นั้น ถ้าคุณคาดหวังแบบครึ่งๆกลางๆจักรวาลก็จะส่งคำตอบแบบงงๆไม่ชัดเจนมาให้ แต่ถ้าคุณนั้นคาดหวังทุกอย่างอย่างชัดเจนแล้วก็มั่นใจว่าคุณจะได้มันแน่นอน คุณก็จะดึงดูดชัยชนะเข้ามาเสมือนกับแม่เหล็ก ข้อ 1 ความคาดหวังที่ชัดคือคำสั่งที่ตรงที่สุดถึงจักรวาล เมื่อคุณคาดหวังอะไรก็ตามอย่างชัดเจนที่สุด คุณกำลังหมุนกุญแจที่เปิดประตูสู่ความเป็นจริงใหม่ แต่คนส่วนใหญ่นั้นก็คาดหวังแบบกล้าๆกลัวๆเช่น ฉันก็อยากได้นะ แต่ว่ามันคงไม่ได้หรอก หรือว่ามันเป็นไปไม่ได้ นั่นไม่ใช่พลังของการดึงดูดสิ่งที่ดี แต่มันคือส่งสัญญาณที่ขัดแย้งออกไป จงฝึกเขียนสิ่งที่คุณต้องการ แล้วเติมคำว่า แน่นอนว่า หน้าเป้าหมายนั้น เช่น แน่นอนว่าฉันได้งานนี้แน่นอน พร้อมกับพูดออกเสียงอย่างน้อยวันละ3รอบ เช่น คุณอยากจะได้บ้านหลังใหม่ ก็อาจจะเขียนว่า แน่นอนว่าฉันได้บ้านในฝันแล้ว พร้อมกับวางรูปบ้านเอาไว้บนโต๊ะ ข้อ 2 คุณไม่ได้ดึงดูดในสิ่งที่คุณอยากจะได้ แต่จะดึงดูดในสิ่งที่คุณคาดว่ามันได้แน่นอน ความอยากนั้นแฝงด้วยพลังของการไม่มี ความขาดแคลน แต่ความคาดหวังแบบชัดเจน มั่นใจ จะเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังของการเป็นเจ้าของ การมีแล้ว การได้รับแล้ว คุณสามารถที่จะดึงดูดทุกสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตได้ การเงิน การงาน หรือแม้แต่คู่รัก แต่แน่นอนว่าไม่ใช่เพราะคุณอยากได้ แต่เพราะคุณคาดแน่นอนว่าคุณจะได้มันแน่นอน เพราะฉะนั้นความคาดหวังมันบวกกับความวางใจ มันคือความมั่นใจขีดสุดครับว่าคุณจะได้มันแน่นอน ทุกเช้าหลังจากที่คุณตื่นนอนให้คุณพูดว่าวันนี้ฉันคาดหวังเรื่องดีๆแบบไม่ต้องพยายาม แล้วก็ง่ายๆด้วย แล้วลองสังเกตพลังงานนะครับว่ามันเปลี่ยนหรือเปล่า เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญนะครับคือคาดหวังว่าสิ่งนั้นได้รับแน่นอน ข้อ 3 ความคาดหวังที่มั่นคงจะสร้างสนามพลังงานที่เปลี่ยนผลลัพธ์ แน่นอนว่าถ้าคุณใช้พลังจิตในการคาดหวังผลลัพธ์แบบวางใจไม่ว่าจะเป็นทริปเที่ยวฟรี รถ บ้าน หรือว่าโอกาสทางธุรกิจ คุณสามารถใช้เทคนิคการตั้งใจที่คาดหวังแบบไม่หวั่นไหว มั่นใจและประกาศออกไปแบบไม่ลังเลได้ คุณสามารถทำได้กับทุกเรื่องครับจักรวาลไม่รู้ว่าเรื่องนี้จะเป็นสุขภาพ การเงิน การงาน หรือว่าความรัก เพราะฉะนั้นนะครับ ทุกครั้งที่คุณเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ หรือว่าอยากจะดึงดูดอะไรก็ตาม ให้พูดว่าผลลัพธ์นี้ออกมาดีมาก เพราะฉันได้ส่งคลื่นความมั่นใจเอาไว้แล้ว เพราะฉะนั้นนะครับ เวลาที่เราส่งความมั่นใจ อันนี้คือได้แน่นอน แต่เวลาที่เราสงสัยมันจะยังไม่เกิดขึ้น ข้อ 4 ความคาดหวังจะต้องชัดเจนทั้งภาพและอารมณ์ความรู้สึก ไม่พอแค่คิดว่าฉันอยากจะได้อะไร แต่คุณจะต้องรู้สึกให้ได้ว่า แล้วมันจะเป็นยังไงอ่ะเมื่อฉันได้แล้ว และรู้สึกแบบนั้นให้ชัดเจนในระดับที่อินอยู่ในใจ เสมือนกับว่ามันได้เกิดขึ้นแล้ว เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณอยากจะได้บ้าน เงิน รถ จะต้องคาดหวังด้วยอารมณ์ที่สมจริง ไม่ใช่แค่จินตนาการแค่เบาๆเท่านั้น คือบางคนนะครับแค่เห็นภาพมันก็ยังไม่พอ เราจะต้องเห็นภาพในใจบวกกับรู้สึกในหัวใจให้ชัดเจนที่สุดด้วย ยกตัวอย่างเช่นนะครับ คุณอยากจะขายสินค้าราคาสูง อยากจะดึงดูดยอดขาย คุณก็เลยเริ่มจินตนาการว่ามีลูกค้าโอนเงินก้อนใหญ่มาให้แล้ว คุณก็เลยรู้สึกขอบคุณจนตัวสั่นไปหมดเลย แล้วเชื่อไหมครับว่าความรู้สึกที่คุณดีใจจนตัวสั่น จะทำให้มีลูกค้าโอนเงินก้อนแรกเข้ามาให้คุณจริงๆ ความคาดหวังที่ไม่มีภาพและอารมณ์ ก็เหมือนกับการที่เราสั่ง GPS โดยไม่มีจุดหมาย ระบบก็จะไม่เริ่มนำทางนั่นเอง ข้อ 5 ความคาดหวังคือสนามพลังที่สะกดทุกโอกาสให้เดินเข้ามาหาคุณ คุณไม่ใช่แค่ขอนะครับ เวลาที่คุณอยากจะได้อะไร แต่คุณจะต้องรู้สึกว่าฉันมั่นใจว่าสิ่งนี้มาแน่ เพราะฉะนั้นทำให้มั่นใจนะครับว่าเมื่อคุณคิดว่าคุณอยากจะได้อะไร คุณจะแน่ใจไหมว่ามันจะมาแน่นอน เพราะเมื่อคุณมั่นใจ คลื่นพลังงานก็จะสื่อสารกับสนามควอนตัมว่า ฉันคนนี้ล่ะคือคนที่ใช่และพร้อมแล้ว และจักรวาลครับก็จะตอบสนองแบบรวดเร็วมากกว่าที่คุณเคยคิด จงเลือกเรื่องที่คุณรออยู่ในตอนนี้ แล้วถามว่าถ้าฉันแน่ใจว่ามันมาแน่ ฉันจะรู้สึกยังไง แล้วใช้ความรู้สึกนี้ครับ ตอบสนองต่อทุกอย่างในวันนั้น คือต้องรู้สึกให้ได้ก่อนครับ แล้วก็ฝึกเป็นอารมณ์นั้นทุกๆวัน เมื่อคุณฝึกนะครับ วันละเล็กวันละน้อย เดี๋ยวมันก็จะเริ่มทำได้เองครับ ข้อ 6 ความคาดหวังที่ไม่สั่นคลอน คือสนามพลังที่ไม่มีสิ่งใดต้านทานได้ หลายคนนะครับเริ่มต้นด้วยความหวัง แต่ล้มเลิกเมื่อเห็นสัญญาณว่ามันอาจจะไม่ได้แน่นอน มันใกล้เวลาแล้วนะ เพราะฉะนั้นนะครับ คุณจะต้องตั้งความหวังเอาไว้ให้มั่นเลยครับ ยืนหยัด แม้ทุกอย่างภายนอกเนี่ยจะดูตรงกันข้ามก็ตาม คือบางสิ่งเนี่ยมันอาจจะยังไม่เกิดขึ้น แต่จำเป็นครับต้องยืนหยัด เพราะบางครั้งครับ เวลาที่มันแบบล่นเข้ามาทุกที ใจเราก็จะสั่นไหวใช่ไหมครับ โดยเฉพาะเรื่องเงิน เพราะฉะนั้นนะครับ พลังงานเนี่ยไม่ได้ตอบสนองต่อสถานการณ์ แต่มันตอบสนองต่อพลังในใจคุณตอนนี้ ถ้าคุณนั้นยืนยันว่าฉันได้แน่นอน ฉันไม่สั่นไหว ฉันมั่นใจ คลื่นนั้นครับ จะเอาชนะทุกอย่าง ชนะทุกความล่าช้า ชนะทุกข้อจำกัดที่มันเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเมื่อคุณนั้นมีข้อสงสัยเกิดขึ้นกับเรื่องใดก็ตาม ให้คุณพูดว่าสิ่งนี้ยังไม่ใช่คำตอบสุดท้าย ฉันเท่านั้นเป็นผู้กำหนดทุกอย่าง แล้วกลับมาอยู่ในพลังงานของการยืนหยัดว่าแน่นอน ฉันได้สิ่งนั้นแล้ว เพราะฉะนั้นนะครับ รีบย้ายโฟกัสนะ ข้อ 7 ครับ ความคาดหวังเปลี่ยนพฤติกรรมแบบไม่รู้ตัว และนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของชัยชนะทั้งหมด สิ่งที่คุณคาดหวังอยู่ลึกๆ จะเปลี่ยนวิธีที่คุณพูด รู้สึก ยืน หรือกระทำสิ่งใดก็ตาม และสิ่งนี้เองจะทำให้คุณได้ตัดสินใจทำบางอย่าง ทั้งที่คุณรู้ตัวและไม่รู้ตัว เมื่อคุณมั่นใจในผลลัพธ์ที่คุณต้องการ คุณจะเริ่มแสดงพฤติกรรมและความเชื่อว่ามันเกิดขึ้นแล้ว และนั่นก็คือพลังที่ดึงดูดผลลัพธ์ และทำให้ผลลัพธ์นั้นเปลี่ยนตาม จงสังเกตว่าตัวคุณที่คาดว่าจะชนะ พูดกับตัวเองยังไง รู้สึกยังไง แล้วแน่นอนครับว่าฝึกพูดแบบนั้น แทนที่จะพูดว่าหวังว่าจะผ่านนะ หวังว่าจะได้เงินนะ ให้พูดว่าฉันกำลังจะผ่าน เพราะพลังงานของฉันพร้อมแล้ว ข้อ 8 ความคาดหวังสูงมันคือการที่เรายกระดับชีวิตด้วยพลังงานที่สูงที่สุด เร็วที่สุด เพราะว่าคนส่วนใหญ่นั้นมีความหวาดกลัวนำหน้าครับ ว่าความคาดหวังมากเนี่ยฉันก็คงจะผิดหวัง แต่เชื่อนะครับว่าถ้าคุณไม่กล้าคาดหวังสูง คุณก็จะมีข้อจำกัดกับตัวเองแบบเงียบๆแบบไม่รู้ตัว การคาดหวังสูงนั้นไม่ใช่การเพ้อฝันนะครับ แต่มันคือการที่เราเซตค่าพลังงาน ให้ชีวิตนั้นดึงดูดสิ่งที่ใหญ่ขึ้นได้จริง จงเขียนสิ่งที่คุณอยากได้สุดหัวใจตอนนี้ครับ อย่าลดพลังงาน เช่น ไม่ต้องเขียนว่าขอแค่มีเงินพอใช้ แต่เขียนว่าฉันคาดหวังชีวิตที่มั่งคั่งเต็มที่ แล้วอ่านมันทุกวันครับ ข้อ 9 ความคาดหวังคือพลังงานของความเชื่อมั่นแบบไม่ต้องพิสูจน์ อย่ามัวแต่สงสัยครับว่าผลลัพธ์ที่คุณต้องการมันจะมาด้วยวิธีการไหน ใครนะจะช่วยเรา และมันจะเกิดขึ้นได้ยังไง ขอแค่คุณครับเชื่อว่ามันเกิดขึ้นแน่นอน เพราะคุณได้จดจ่อกับพลังงานนั้นทุกอย่าง อะไรก็ตามครับที่เราโฟกัสสิ่งนั้นจะขยายใหญ่ ความคาดหวังที่แท้จริงนั้นไม่ต้องการหลักฐานใดๆ มันคือคำว่าศรัทธาครับ คือศรัทธาเนี่ยมันมากกว่าความเชื่อนะครับ มันไม่มีอะไรที่ทำลายได้หากคุณศรัทธาบางสิ่ง เพราะฉะนั้นต่อให้โลกข้างนอกนะครับ ไม่ได้ตอบสนองคุณหรือว่ายังไม่มีผลลัพธ์ คุณก็บอกกับตัวเองนะครับว่าวันนี้ฉันไม่ต้องรู้วิธีการหรอก แต่ฉันรู้ว่าไอ้เรื่องที่ฉันต้องการนั้นมันเกิดขึ้นแน่นอน แล้วเดินหน้าครับ ลงมือทำทุกอย่างเพื่อให้คุณเข้าใกล้เป้าหมายพลังงานนั้นทั้งวัน ข้อ 10 ความคาดหวังคือการสร้างคำสั่งล่วงหน้าสู่ชีวิตที่คุณเป็นผู้เลือกและผู้ชนะ คุณสามารถชนะทุกอย่างที่คุณคาดหวังได้ แต่เชื่อนะครับว่าคุณไม่ต้องคิดบวกหรอก คุณถึงจะดึงดูดอะไรก็ตาม แต่คุณจะต้องใช้ความคาดหวังแบบชัดเจน บวกความรู้สึกสมจริง บวกกับการฝึกประกาศเจตจำนงในทุกๆวัน คุณไม่ต้องวิ่งตามอะไรก็ตามที่ทำให้คุณจะต้องชีวิตดี หรืออะไรก็ตามครับเช่นเงิน สุขภาพหรือคู่รัก แต่คุณต้องคาดหวังแบบมั่นใจว่าคุณเนี่ยวันนี้รู้สึกแบบที่คุณต้องการหรือยัง คุณขยับตัวให้ตรงกับพลังงานนั้นหรือยัง หน้าที่ของคุณครับ ปรับพลังงานให้สอดคล้องกับผลลัพธ์ที่คุณต้องการดึงดูด แล้วนอกนั้นครับ ปล่อยให้จักรวาลทำงานหนักไป จงเขียนคำว่า ฉันคาดหวังว่า แล้วเติมสิ่งที่คุณเลือก เช่น ฉันคาดหวังว่าความรักของฉันจะเบ่งบานทุกวัน แล้วก็อ่านมันพร้อมกับยิ้มให้ตัวเองทุกวัน จำไว้นะครับว่าคุณไม่ต้องวิ่งไล่ตามความสำเร็จ การเงิน สุขภาพ หรือแม้แต่คนรัก ถ้าคุณนั้นใช้พลังของความคาดหวังที่ชัดเจน มั่นใจ มั่นคง และยืนหยัดเพื่อสิ่งนั้น เพราะชีวิตไม่เคยให้คุณในสิ่งที่คุณอยากได้ แต่มันจะให้ในสิ่งที่คุณเชื่อและศรัทธาว่า คุณมั่นใจว่าคุณได้มันแน่นอน แล้วเมื่อคุณนะครับเปลี่ยนความสงสัยให้กลายเป็นความจริงที่มั่นใจ ชัยชนะและความสำเร็จผลลัพธ์ที่คุณต้องการ จะไม่ใช่เรื่องที่บังเอิญอีกต่อไป อย่าลืมกดติดตาม Motivation Podcast เอาไว้ เพื่อรับอาหารสมองคนสำเร็จทุกวัน อันนี้เป็นตัวอย่างอีบุ๊กประจำสัปดาห์สำหรับสมาชิก Premium Club ในช่อง Motivation Podcast นะครับ ทุกๆสัปดาห์เราจะมีอีบุ๊กให้กับคุณ แน่นอนครับ คุณสามารถโหลดได้ฟรี เพียงแค่คุณสมัครสมาชิก บทเรียนสำคัญที่จะช่วยคุณยกระดับชีวิต ยกระดับธุรกิจไปสู่ชีวิตที่คุณต้องการ ด้วยศาสตร์ NLP จิตวิทยา Mindfulness ธุรกิจ และการตลาด Motivation Podcast Premium Club อัปเดตเนื้อหาใหม่ทุกๆเดือน สิทธิพิเศษเฉพาะคุณทั้งเนื้อหาพรีเมียม และส่วนลดทุกโปรแกรม พิเศษ สัมมนาสดพัฒนาตัวเองเฉพาะสมาชิกใน Premium Club เท่านั้น สนใจสมัครของช่องทางไหนไปสมัครกันได้เลย เพียงเดือนละ 80 บาทเท่านั้น สมัครได้ที่หน้าแรกหรือว่าไปที่ Line @โอป้าอีสานได้เลย ขอบคุณมากครับ